แพท ณปภาพูดอีกครั้งหลังประกาศเลิกยุ่งกับอดีตสามีค่ะ เกิดเป็นเรื่องราวดราม่าในความสัมพันธ์อีกครั้งสำหรับพิธีกรนักแสดงสาวแพท ณปภาตันตระกูล กับอดีตสามีเบนซ์ เรซซิ่งหรืออัครกิจวรโรจน์เจริญเดชที่หลังจากแพทยอมรับว่ามีการคุยกับหนุ่มคนใหม่ได้ไม่นานจู่ๆเบนซ์ เรซซิ่งก็นำภาพการพูดคุยในไลน์กับสาวแพทช่วงวันขึ้นปีใหม่ และเขียนแคปชั่นซึ่งเป็นการให้สัมภาษณ์ของแพทจากรายการหนึ่งว่าคือวันสิ้นปี แพทรอคนคนหนึ่งที่เผื่อเขาจะทักมาอย่างที่แพทบอกว่าแพท move on เป็นวงกลมก็ยังคงวนอยู่ที่เดิม เขาก็ไม่ได้ทักมา มันเลยกลายเป็นจุดที่เราจะต้อง move on จริงๆ เหมือนเป็นการยืนยันว่าตนได้พูดคุยกับอดีตภรรยา ซึ่งขัดกับการสัมภาษณ์ของสาวแพทที่บอกว่าตนไม่ได้ทักไป ทำเอาชาวเน็ตงงกันเป็นแถวว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ แถมนับที่เป็นหลานสาวคนสวยของแพทยังมาคอมเมนต์ใต้ภาพดังกล่าวของหนุ่มเบนว่า และทำไมพี่เบนต้องมาโพสต์ล่ะคะ ทำไมไม่ทักไปคุยกับพี่แพทดีๆ หนูว่าคำว่าทักของพี่แพทคือชวนมาเขาดาวด้วยกัน หรือเขาดาวพร้อมกันหรือเปล่า อีกอย่างระหว่างพี่แพทอยู่บ้านกันสองคน พี่เบนมีความสุขกับเพื่อนน่ะ รวมไปถึงเพื่อนของสาวแพทที่มาตอบหนุ่มเบนว่าวันปีใหม่ทำไมปล่อยให้อดีตภรรยาเหงาในขณะที่ตัวเองอยู่กับเพื่อน ซึ่งเบนก็โต้กลับไปว่าภาพนั้นตนอยู่กับครอบครัวที่บ้าน คุณแม่ทำอาหารเลี้ยงทุกคนไม่ได้ออกไปอยู่กับเพื่อนอย่างที่อีกฝ่ายกล่าวหา เมื่อสาวแพทเห็นโพสต์ดังกล่าวของอดีตสามี เจ้าตัวจึงโพสต์อินสตาแกรมบอกว่าจากการกระทำของเบนล่าสุดนั้น ตนคิดว่าถูกแล้วจริงๆ ที่ตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับฝ่ายชาย พร้อมขอบคุณแฟนๆที่ช่วยเชียร์และลุ้นกับคู่ของเรามาตลอด เรื่องราวดังกล่าวก่อให้เกิดดราม่าในอินสตาแกรมของหนุ่มเบนอีกครั้ง แต่งานนี้ดูเหมือนสาวแพทจะชัดเจนกว่าครั้งไหนๆว่า ความสัมพันธ์ที่คาราคาซังครั้งนี้จบแน่นอนค่ะสำหรับสาวแพท ณปภาที่ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวไว้ว่า จากโพสต์ที่เขาโพสต์ทั้งหมดทำให้แพทเห็นอะไรมากมายในตัวเขา เห็นความคิดของเขา เห็นการกระทำของเขา เห็นชัดมากกว่าเดิม แล้วก็กลับมานั่งคิดว่า ขอบคุณที่วันนั้นตัดสินใจจบทุกอย่าง แพทเลือกถูกแล้วจริงๆ แพทขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้เราสองคนมาโดยตลอด ขอบคุณที่เอ็นดูเรซซิ่ง ขอบคุณที่อยู่ข้างๆเราสามคน แต่วันนี้ทุกอย่างมันจบลงแล้วค่ะล่าสุดแม่แพทได้ไปออกรายการคุยแซบโชว์ ได้พูดถึงคำว่าทักที่แท้จริงแล้ว ทักของแพทไม่ใช่แค่ทักอย่างเดียว มันคือความหมายแฝงเช่น มาขอเขาดาวด้วยกันได้ไหม ขออยู่กับลูกได้ไหม แล้ววันนั้นที่ไม่ได้ตอบก็เพราะขี้เกียจมานั่งอธิบาย วันที่เกิดเรื่องมีการโพสต์ต่างๆในใจเราคิดอย่างเดียวนั่นก็คือ เราเป็นห่วงลูกมาก วันหนึ่งถ้าเขาโตมาแล้วไปเห็นลูกจะรู้สึกยังไง สถานะตอนนี้คือจบแบบจริงๆ และถ้าเขาขออยากมีส่วนกับลูก เรายินดี แต่ถ้าจะให้ไปเป็นภาพพ่อแม่ลูกเหมือนที่เราเคยทำมาตลอดณตอนนี้เราทำไม่ได้แล้ว และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่สาวแพท ณปภาพูดอีกครั้งหนึ่ง ประกาศแบบเป็นทางการว่า เธอนั้นจะไม่ขอยุ่งกับอดีตสามีอีกแล้วค่ะ